สวัสดีครับ ผม Sale แขก Honda BigWing Ubon นะครับสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตในส่วนของตัวโปรโมชั่นของตัวรุ่นรถ Rebel กันนะครับสำหรับตัวโมเดลตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของตัว Rebel พู่กันนะครับซึ่งโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆครับกับส่วนลด voucher อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับรวมถึง ฟรี ทะเบียน พรบประกันภัยชั้นหนึ่งให้ไปเลยนะครับผมสำหรับตัวพู่กันของที่อุบลของเรานะครับจะเป็นในส่วนของตัว ลายสีขาวแดงนะครับผมซึ่งตอนนี้ลดเหลือไม่เยอะแล้วนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้น่าจะเหลือทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบสาม คันนะครับผมส่วนมากจะเป็นลายสีทองนะครับแต่ของเราจะได้เป็นในส่วนของตัวลายสีแดงนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะมีในส่วนตัวอุปกรณ์แต่งมาให้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกันล้มนะครับผมแล้วก็แฮนด์นะครับผมตัวนี้เป็นลาย Z นะครับรวมถึงเบาะนะครับตอนเดียวนะครับผมถ้านั่งขับขี่เท่สบายนะครับในส่วนของรถสไตล์ cruiser นะครับ Rebel ห้าร้อย พู่กันนะครับ หรือจะเป็นตัว Standard ก็มีนะครับผมรวมทั้งตัว Bubble นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับในส่วนของตัว Standard แล้วก็ตัว Bubble นะครับผมจะได้ส่วนลดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม รวมถึงพี่ใหญ่เขานะครับ Rebel หนึ่งพัน ก็ยังมีนะครับผมในส่วนลดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก หก สอง สาม กันได้เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับโมเดล ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Honda นะครับที่เพิ่งเปิดตัวออกไปเมื่องานมอเตอร์โชว์สักพักนะครับผมก็ในส่วนของตัว Forza เจ็ดห้าศูนย์ เป็นข่าวดีครับผม Big Wing อุบลได้โควต้ามาหนึ่งคันนะครับสำหรับ Forza เจ็ดห้าศูนย์ สีน้ำตาลดำนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าทักจองมาด่วนได้เลยนะครับผมรถเข้าสัปดาห์หน้านี้แน่นอนนะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับวันที่ผมจะเปิด เผยนะครับเข้ามานะครับว่า Forza ของเรานะครับสีจะสวยขนาดไหนนะครับ ท่านใดนะครับผมสนใจรับเป็นคิวแรกสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก หก สอง สาม Sale แขกยินดีให้บริการนะครับ